เอาละฮะเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าสุดท้ายเนี่ยเหลือของเนี่ยที่ถูกทำจริงๆเนี่ยก็คือคนที่โดนคือมีแค่คุณแม่คนเดียวคราวนี้มาในเรื่องของการทำของก่อนเมื่อสักครู่เนี้ยที่เราบอกเนาะว่าเราได้เห็นหน้าตาของ
FC
FC ที่มาทำหรือถูกสั่งให้มาทำหรือไปจ้างคนอื่นมาทำ
ใดๆก็แล้วแต่
ใดๆก็แล้วแต่จากที่การประเมินแล้วเนี่ยคุณเต้บอกว่าเป็นการทำของแบบ
โบราณ
โบราณ
ใช่ครับ
คืออะไรฮะคุณเต้
คือในทิศหรือมุมในแต่ละทิศเนี่ยในวิธีกรรมโบราณหรือพิธีกรรมโบราณเนี่ย
ครับ
มันกระทบเฉพาะบุคคลได้
สามารถทำเฉพาะบุคคลได้อันนี้
เฉพาะเจาะจงไปเลย
ใช่
ผมบอกก่อนนะว่าไม่ได้สอนให้ทำ
แล้วก็จะไม่บอกด้วยบอกแค่คร่าวๆอย่างนี้
และไม่ได้บอกว่ามันทำยังไงแต่ด้วยหลักการแล้วมันมีการวางทิศวางทางเพื่อให้โดนคุณแม่โดยตรง
ใช่ มันมี ใช่
อ่
ใช่
อ่าฮะก็คือโดนผู้หญิงในบ้าน
า
ใช่เพื่อที่จะหนึ่งจะให้เกิดเสน่ห์เมตตาหรือจะครอบงำจิตใจหรือแม้แต่กระทั่งทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะก็สามารถทำแบบนั้นได้
มีครับ ทำแบบนั้นได้
แล้วคุณแม่โดนมาหมด
โดน
ถูกไหมครับคราวนี้พอทำมาปุ๊บ เรารู้หมดแล้วว่าเรื่องราวเกิดจากอะไรของที่อยู่เนี่ยคืออยู่บริเวณหลังบ้าน
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่รู้ซ้ายหรือขวานะ
ครับ
อยู่ด้านไหน
หนู
ด้านนู้น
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 แต่ว่าหายไปแล้วครับ
ด้านนู้น แต่ว่าหายไปแล้วแต่คราวนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอาเพื่อความชัวร์
ครับ
เราบอกแล้วว่าเราสามารถจัดการสิ่งนี้ได้
ได้
นั่นก็คือเดี๋ยวคุณเต้มีอะไรมาครับ
อันเนี้ยเกลือแต่เป็นเกลือตัวผู้
เกลือ
ครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะอันนี้เป็นลักษณะของเกลือตัวผู้ที่บอกมาตลอดนะ
นะครับ มันจะเป็นเดือยเลยครับเดือยแหลมขึ้นมาเลยมันจะเกิดจากธรรมชาติของเกลือเอง
ครับ ครับผม อือฮึ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างถ้าน้องอาจจะไปซื้อเกลือ
เกลือเม็ด
สมุดเงี้ยเกลือเม็ดใหญ่ๆเงี้ย
ครับ อือฮึ
แล้วมาคัดให้ได้แบบนี้หรือทรงแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็รวบรวมแล้วก็สาดบริเวณรอบบ้าน
อ่าฮะ
ต้องคัดก่อน
คราวนี้ เดี๋ยวเราไล่ขั้นตอนก่อนเนาะการทำเนี่ยทำยังไงแบบละเอียดเดี๋ยวผมจะไปไล่กันหล
อืม หลังไมค์
ังกล้องหลังไมค์กันอีกทีนึงแต่ตอนนี้วิธีการคือ1มีการสาดเกลือ
ครับ ครับผม
ถูกไหมฮะ
ใช่
ทำโดยรอบทั้งหมดเลย
รอบทั้งหมด
2 TO มีน้ำของผง
น้ำมนต์พระ
น้ำมนต์
ธูปอยู่เป็นน้ำมนต์ของ
ศิวะ พระศิวะผงธูปพระศิวะ
หัวพิฆเนศครับผม
ปู่พระพิฆเนศ
แล้วก็พระศิวะ
อืม
แล้วก็พระศิวะ
ครับ
ซึ่งครูบาอาจารย์เนี่ยให้มาไว้อันนี้เนี่ยเดี๋ยว จัดการให้เขาด้วย
ครับ
คราวนี้ในส่วนของบ้านหลังนี้สุดท้ายคุณแนท คุณหวา เราจะทำยังไงกับบ้านหลังนี้ครับ
ยังอยากกลับมาอยู่ไหมหรือว่า
ยังอยากกลับมาอยู่ไหม
ยังไงดี
ก็อยากขายมากกว่า
อยากขายมากกว่าคราวนี้การขายที่คุณเต้เคยบอกว่าถ้าสมมุติจะขายคุณออฟก็พูดว่า ไม่ได้ เราต้องแก้ให้เขาก่อน
ใช่แก้เขาก่อน
ใช่เหมือนช่วยเขาด้วยอ่ะ
ช่วยเขา
เคลียร์ให้เขาก่อนเอาด้วยหลักของชัยภูมิพื้นที่ก่อน
แก้ประตูทางขึ้นก็คือ
แก้ประตูทางขึ้น
ใช่เราก็ขึ้นทางทิศนี้เลยขึ้นทางทิศเหนือแทน
อ่าฮะ
นะครับขึ้นทางทิศเหนือแล้วคราวนี้
ครับผม ทำให้หน้าบ้านเนี่ยมันเป็นทิศนี้ซะ
ใช่เป็นทิศนี้ซะ
ถูกไหม
ไม่เอาทิศนู้นละ
ก็คือให้แบบ
ครับผม
อ่า
อ่าฮะ
แล้วเราก็หลบ ถนนสี่แยกตรงเนี้ยหน้าบ้านเนี้ยคือสี่แยกเลย
อ่าฮะ บ้านนี้เป็นสี่แยกก็คือสี่แพร่ง
สี่แพร่ง ใช่
อ่าฮะทุกอย่างมันจบเป็นเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอบ้านนี้เป็นสี่แพร่งก็แก้ทางเข้าใหม่
ใช่แล้วก็เปลี่ยนสีตัวบ้านจากสีส้มหรือสีเหลืองเนี่ยนะครับให้เป็นสีฟ้า
เปลี่ยนสีทุกบ้าน อ่า สีฟ้า
จบเลย
อ่าฮะก็คือให้เป็นธาตุน้ำเข้ามานั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ
นอกจากสีฟ้าแล้วเผื่อแบบไม่ชอบสีฟ้ามีอะไรที่พอจะเป็น
เทาดำ อ่ะอย่างเงี้ยได้
ดำได้เทาได้
ได้ อย่างเงี้ย
ก็เป็นในธาตุน้ำเหมือนกัน
สมมุติเราเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วใช่ไหมครับ
อืม
โดยพื้นที่ที่เรากำหนดเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เราเข้ามา
ครับ
เราเห็นอย่างหนึ่งคือหนึ่งพระภูมิเจ้าที่ไม่มีอันนี้ต้องทาสีศาลพระภูมิใหม่
อ่า ครับ
หรืออัญเชิญใหม่เอาแค่เหลือแค่เจ้าที่อย่างเดียวก็ได้หรือพระภูมิอย่างเดียวก็ได้
ครับ อ่าฮะ
หรือจะเชิญออกเลยก็ได้
ครับ
ข้อต่อมาคือกำหนดปักหลักเขตบ้านให้ชัดเจนเพราะตอนนี้ใครไปใครมาเราไม่รู้เลย
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะแก้เบื้องต้น
อืม อือฮึ
ส่วนที่เหลือก็อาจจะทำบุญไม่ต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรอก
อืม
ก็คือทำบุญปกติ
ถวายปฏิกาบังสุกุลถวายผ้าไตรอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเลี้ยงพระเพล
อ่าฮะ ครับ
ก็เอาตามกำลัง
นั่นก็คือช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณให้เขาเ
ใช่
ใช่
กาะผลบุญนั้น
ไปก่อน
ใช่
ไป ก็คือเปิดแสงสว่างให้เขานั่นเอง
ใช
ใช่
่
คราวนี้ผมมาถามคุณแนทในอารมณ์ของคุณแม่เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้เราคุยในเรื่องของว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ใช่คุณแม่แล้ว
ใช่
ต่อไปอยู่นี่
คุณแม่ตอนอยู่นี่เนี่ย มีอารมณ์เป็นยังไงบ้าง
เขาดูแบบโกรธง่ายอะค่ะ
โกรธง่ายก็อาจจะ
ใช่
ไวทอง
ผมมองนะไวยทองสองหงุดหงิดจากสิ่งที่ตัวเองทำเคยทำได้แล้วทำไม่ได้
เพราะว่า
ถูกไหม
ทำได้ไม่เหมือนเดิม
แต่เป็นอารมณ์โกรธง่าย
เป็นตลอดเวลา
เป็นตลอดไหม
เป็นตลอดค่ะ
ต้องถามอย่างนี้ก่อนว่า
คือ เออ
เป็นตลอดเวลาเนี่ยแล้วถ้าสมมติว่า FC ห่างออกไปเนี่ย
อืม
แม่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม มีความแบบกลับมานึกตึงอย่างนี้ไหม
ก็ มี
มีความเป็นตัวเองขึ้น
ค่ะ ใช่
อ๋
อืม
แต่พอ FC เข้ามาใกล้อีกก็จะเป็นอีก
อ ก็จะเป็นอีกอ่าฮะนี่แหละเดี๋ยวเราจะแก้ด้วยวิธีนี้แหละอย่างที่เราบอกเนาะเคลียร์ออกไปซะเพราะตอนนี้คุณแม่เนี่ยเท่าที่เรารู้เนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปอยู่ไหน
เท่าที่ออฟเห็นนะ
อืม
ก็คือไปอยู่กับตานานมากแล้ว
เสียชีวิตไปเมื่อตอนตุลาปีที่แล้ว
อยู่ก่อนหน้านั้นอีก
อยู่ก่อนหน้านั้นอีก คือเหมือนคุณแม่
ไปแล้วอะ
ไปตั้งนานแล้ว
ใช่
นี่คืออาการปอบกินเลยนะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกปอบกินหรือเปล่าแต่ป้าบอกมาว่ารู้จักปอบกินไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ ว่าป้าเขาคงอธิบายให้เห็นภาพอะ
แต่คุณแม่ก็ไม่ได้นอนติดเตียง เออ
แม่ป้าเขาอธิบายให้เห็นภาพมากกว่าว่าที่อยู่เนี่ยคือไม่ใช่แม่แล้ว
ครับ อืม
เพราะว่าป้าก็บอกเหมือนกัน
ครับ
ปู่ก็บอกเหมือนกัน
อือฮึ
ว่าก็รู้จักแต่รูปพรรณสันฐานอะ
อ่าฮะ
แต่ว่าตัวมันเองจริงอะเขาไม่รู้จัก
อืม ครับผม อ่ะโอเคผมว่าเรื่องนี้น่าจะจัดการได้โดยดี
ได้
เนาะคราวนี้คุณแนทคุณหวา มีอะไรอยากจะถามไหมครับ
ก็คือบ้านคือถ้าหนูขายขายได้ใช่ไหม
อาจจะนานหน่อย
อืม
อืม
เพราะว่า คนที่มาอยู่เนี่ย จะต้องเป็นเหมือนคุณตาน้องอะ
อือฮึ
คือต้องมีอะไรมากับตัวอยู่แล้วอะ แล้วมาเห็นแล้วชอบ
ก็ต้องมีแบบเหมือน คนคุ้มครองคุ้มกันมาอยู่กับตัวเหมือน
ใช่หรือมีวิชามา
มีวิชา
อ่า
บ้างติดตัวมาบ้างอะไรเงี้ย
ลิงก์กันได้มาเห็นแล้วก็จะชอบ
อ่าฮะ อืม คราวนี้เวลาใครมาถามขอซื้อเนี่ยถามเลย มีของติดตัวมาเปล่า <laughs> ถ้ามีจัดไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษ
มูไหมพี่
พี่โอ้ยระเบิด
<laughs> ถ้าสมมติว่าอยากจะเร่งให้ขายได้เร็วขึ้นล่ะเราควรเคลียร์กับเจ้าที่เคลียร์กับคุณปู่อะไรอย่างนี้ไหม
บอกกล่าวครับเดี๋ยวเขาช่วยเลย
บอกกล่าว
บอกกล่าวเขา
ครับ
และเขาจะช่วยเลยใช่ไหมทีโอ
ครับผม
บอกกล่าวใคร
บอกกล่าวปู่อะไรเงี้ยฮะตานู่นนี่นั่นฮะเขาช่วยเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือป้าก็ได้
ใช่ฮะ
หรือป้าก็ได้แต่อย่าลืมทำตามที่เราบอกก่อน
ช่วยเขาก่อน
ใช่
ช่วยเขาก่อน
ช่วยก่อนคือแนะนำในอย่างนี้ครับเวลานิมนต์พระท่านมาเนี่ย
อือฮึ
ก็ถ้าพระบอกอ้าวมาทำอะไรโยมบอกว่า มาสวดมาติกาบังสกุลให้หน่อย
อ๋ออันนี้เราต้องเอาพระมานะมาสวดแต่ไม่ได้ทำบุญบ้านนะ
ครับ ไม่ได้ทำบุญบ้าน
ถ้าบอก ถ้าพระบอกพระนิมนต์มาบ้านปุ๊บเนี่ย
อ่า
พระส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนึกว่าเป็นการทำบุญบ้าน
จะเป็นสวด7 ตำนาน12ตำนาน
อ่า
ต้อง
อ่า
แต่เนี้ยไม่ใช่
บอกท่านว่าไม่เอาเป็นการทำบุญอุทิศ
เราต้องทำอะไร
อุทิศ
อุทิศส่วนกุศลให้กับ
ใช่
ใช่
ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่
เหมือนช่วงสงกรานต์ปกติเนี่ย
อือฮึ
เป็นการอุทิศส่วนกุศลหรือว่าถวายผ้ามาติกาบังสุกุลไป
ก็จะมาพระท่านก็จะสวด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็จุดบอกปู่ปู่อยากให้ขายเร็ว
ให้มารับ
ใช่
ๆทำให้เสร็จก่อน
อืม
ผมดูแล้วไม่ได้ใช้เงินเยอะครับ
แค่ทาสีอะไรอย่างเงี้ย
สามารถทำได้
อืม
ไม่เท่าไหร่ทากันเองก็ได้
แล้วก็รีเฟซอะ
อ่ะทั้งหมดทั้งมวล เคลียร์นะ
ค่ะ
เคลียร์นะคุณแนทน่าจะเคลียร์นะฮะเรื่องราวในวันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่อยากจะบอกว่าเรื่องของการทำของเนี่ยมันยังอยู่ใน ชีวิตปัจจุบันเลยในปี
ก็ยังมีอยู่
2564 นี้ก็ยังมีของอยู่
ไม่น่าเชื่อ
ยังมีอยู่
ไม่น่าเชื่อเพราะเมื่อไหร่วันหนึ่งเนี่ยที่คนถึงความโลภ ความอยากได้ความอยากมี
อืม
ก็จะทำให้เราตัดสินใจผิดๆได้แต่ผมบอกเลยนะว่าการกระทำแบบนี้
ค่ะ
บาปมากๆวันหนึ่งของเนี่ยถ้ามันไม่กลับไปถึงตัวคุณมันก็ไปถึงลูกถึงหลานถึงคนที่คุณรักที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะทำอะไรที่มันผิดแบบนี้หยุดการกระทำของคุณซะแล้วสู้กันด้วยความถูกต้องสู้กันด้วยความเก่งของ
อืม
ใช่สู้กันแบบแมน
แต่ละคน สู้กันแบบแมนๆสู้กันแบบตัวตัวกันไปเลย
อืม
ๆอย่าใช้แบบ
แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นมาด้วยความภาคภูมิใจนะฮะโอเคยังไงฝากด้วยแล้วกันนะฮะขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ใช่
ขอขอบคุณเออมเลตครับผมรัตรินกาเมนต์
เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดแคริเทคเสน่ห์ลดเสน่ห์คุณ
Lollipop หลิงหลิงช็อปมังกี้ไดเรก
แบร์วอตและไม้ติดบ้านและขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะฮะเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยครับผม
ก็อิติปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโนนะครับก็นึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วเราก็เอาเกลือเนี่ยกำแล้วเราก็ วิธีการสาดเบื้องต้นก่อนคือสาดจากในตัวบ้านใจกลางบ้านออกนอกข้าง นะครับ จากที่เราอยู่ที่เรานั่งคุยเมื่อกี้สาดออกสาดออกสาดออก แล้วรุ่งเช้าเรามากวาดเก็บกวาดก็ทิ้งไว้เลยวันหนึ่งคืนหนึ่ง
บริษัทอ้าปากค้างสตูดิโอเราพร้อมให้บริการธุรกิจด้านสื่อบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา รายการโทรทัศน์ วิดีโอ presentation หรืองานถ่ายทำการแสดงและคอนเสิร์ต รวมถึงไวรัลคลิป สินค้าออนไลน์ต่างๆ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่า 20 ปี รวมทั้งทีมงานและอุปกรณ์ถ่ายทำระดับมืออาชีพ ทำให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าท่านจะได้รับบริการและคุณภาพงานระดับ masterpiece ในราคาที่เป็นมิตรแน่นอนครับ เพราะเรารู้ว่าทุกๆ คนอยากได้งานที่ดี เราจึงใส่ใจและเต็มที่ในทุกๆผลงาน ถ้าหากสนใจกรุณาอย่ากังวลและลังเลครับ ลองโทรมาปรึกษากับพวกเราก่อนได้ อ้าปากค้างสตูดิโอ